ทุกคนตกใจกันหมดตอนที่ได้รู้ว่าคนฝีมือระดับเจ้าถึงกับเสียแขนไปข้างหนึ่งที่อีสต์บลู ศัตรูแบบไหนกันเลยที่ตัดแขนซ้ายนั่นได้
ไปเดิมพันมา กับยุคสมัยใหม่นะ
ไอ้หนู หมวกฟางใบนั้น เหมือนหมวกที่ผมแดงเคยใส่เป็นประจำเลยนะ
เฮ้ย คุณลุงรู้จักแชงคูสด้วยเหรอ นี่เป็นหมวกที่แชงคูสฝากเอาไว้
ดูนี่สิพ่อ นี่ละน้องชายฉันน่ะ
มาช่วยพี่ชายอย่างนั้นเหรอ
ใช่
คงรู้ใช่ไหมว่าคู่ต่อสู้เป็นใคร เด็กอย่างแกน่ะไม่รอดหรอก
เออเฉย
นี่ หนวกหูเรื่องนั้นนายไม่มีสิทธิ์มาตัดสิน
เฉยเฉยเฉย
ฉันรู้แล้วนะ นายอยากเป็นราชาโจรสลัดใช่ไหม
อย่าพูด
แต่คนที่จะเป็นราชาโจรสลัดน่ะคือฉัน
ซ่าดีนี่ว่า ถ้าทำตัวเกะกะฉันไม่รู้ด้วยนะไอ้หนู
ฉันน่ะจะทำอย่างที่ตัวเองอยากทำ เอสน่ะฉันจะช่วยเอง
มันหาเรื่อง
กับหนวดขาวเนี่ยอุ้ย
ทำไปได้ อ่อย